สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจ Wansugar Love Chinese Novel and Series นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวข่าวของดารามากนิดนึง คืออยู่ที่ว่าเพื่อนๆ request อะไรมาใน inbox นะคะสำหรับ episode นี้นะคะก็ พอดีว่าหวานก็อ่านนะคะเรื่องราวของข่าวข่าวในวงการบันเทิงจีนไปเรื่อยๆ แล้วก็มาสะดุดอยู่ที่การ หัวข้อข่าวหัวข้อหนึ่งนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเรียกแขกจริงๆเลยนะคะ เขาจั่วหัวข้อไว้ว่าเนี่ยซุนอี้หย่าร้างกันคู่ของซุนอี้นะคะหย่าร้างกันไปแล้ว แล้วก็อีก ยี่สิบเอ็ด วันต่อมาเนี่ยคู่ของถังเยี่ยนแล้วก็รั่วจินนะคะ ก็ประกาศอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันนะคะ ก็ดูแก่นแท้ของการแต่งงาน โอ้โห พอจั่วหัวแบบนี้พวกเราคิดไปอย่างไรคะ <laughs> แต่เดี๋ยวมาดูเนื้อข่าวนะคะ เขาก็เขียนไปนะคะว่าเนี่ยไอเว็บไซต์ชีน่านะคะ ก็เขียนว่ากินแตงโมกันทุกวันนะคะ ก็พวกข่าวลือเนาะ คนก็ชอบกันนะคะ เรื่องราวของการซุบซิบนินทาในวงการบันเทิงจีนนะคะ ก็มีไม่รู้จักจบจากสิ้นค่ะ ก็เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็ ทุกคนนะคะก็รู้กันดีเพราะว่าข่าวในประเทศจีนก็แพร่ไปในทุกๆสื่อไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือว่าหน้าหนังสือพิมพ์หน้าของบันเทิงนะคะ เกี่ยวกับ เด็กชายทองคำแล้วก็สาวหยกนะคะ อย่างตงจื่อเจี้ยนแล้วก็ซุนอี้ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงทั้งคู่ก็ประกาศหย่าร้างกันอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งโอ้โหก็ทำให้หลายคนก็ช็อกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตลอดเวลามาเขาก็เป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักนะคะ ก็ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยคู่รัก ในวงการบันเทิงเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีการหย่าร้างกันในวงการบันเทิงรวมถึงไอดอลต่างๆนะคะ ก็ยังคือพวกเราจะเห็นว่าไอดอลน่ะมีเสน่ห์แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยัง แยกออกจากกันนั่นเองคือไม่ประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของชีวิตคู่นั่นเอง แต่ว่าตอนที่แต่งงานเรื่องงานแต่งงานก็เป็นที่อิจฉา ของทุกๆคนจริงๆเลยทั่วประเทศนะคะ แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงกว่านั้นก็คือมีคู่ดาราในวงการบันเทิงก็ได้รับการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเช่นกันนะคะ ดังนั้นบรรณาธิการข่าวก็คือคนที่เขียนข่าวไอ้คอลัมน์นี้นะคะ เขาก็เลยบอกว่าเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายปะปนกันไปหมดแล้วมันก็ยากมากเลยที่จะนำทุกๆเรื่องราวของทุกๆคู่มาดูทิศทางของการใช้ชีวิตคู่หลังแต่งงานนะคะ ซึ่งสำหรับเรื่องราวของข่าวในวันนี้ผู้ที่เขียนนะคะ บรรณาธิการข่าวเขาบอกว่าจะเป็นเรื่องราวของหลัวจิ้นแล้วก็ของถังเยี่ยนนะคะ คู่นี้ก็คือหลัวจิ้นตอนนี้นี่เขามีละครเรื่องใหม่ที่ on air อยู่ก็คือ Out of Court นะคะ แล้วก็คือตอนที่เขา on air เรื่องนี้แล้วเขาก็โพสต์บนเวยป๋อตอนทำงานใช่ไหมคะ ถังเยี่ยนภรรยาของเขาก็โพสต์นะคะเซลฟี่เช่นเดียวกันของเธอลงนะคะ ท่ามกลางภาพที่แบบ เธอยืนอยู่ใต้ดวงอาทิตย์นะคะแล้วก็ในขณะที่ฉลองวันเกิดครบรอบ สิบเจ็ด ปีกับแฟนคลับของเธอนั่นเองค่ะนี่นะคะเขาก็เขียนอีกว่านักข่าวเนาะเขียนว่าเรารู้ว่าหลัวจิ้นแล้วก็ถังเยี่ยนเนี่ยเป็นที่รักของทุกคนเพราะเป็นทั้งคู่รักบนหน้าจอแล้วก็เป็นคู่รักในบ้านด้วยนะคะพวกเขาพบกันในงานซีรีส์เรื่อง Gone with the Wind ค่ะจากนั้นถังเยี่ยนแล้วก็หลัวจิ้นนะคะก็มีความร่วมมือกันอีกมากมายหลายเรื่องเลยก็รู้จักกันมาเรื่อยๆนะคะก็ผูกพันกันมานั่นแหละค่ะแต่ในเวลานี้นะคะทั้งสองก็คือเป็นคู่รักที่มีแต่เรื่องดีๆแล้วก็ไม่มีคำติชิ้นนินทาในเรื่องของส่วนตัวเลยนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นรู้จักกันจริงๆแล้วก็ตกหลุมรักกันจริงๆค่ะ ซึ่งผ่านกระบวนการหลายๆอย่างการไตร่ตรองมาแล้วเรียบร้อยนะคะดังนั้นชีวิตของพวกเขาทั้งสองคนจึงสามารถดำเนินไปได้ตลอดค่ะไม่มีช่วงที่สะดุดนะคะและหลังจากที่แต่ละคนมีละครจะสังเกตว่าทั้งคู่จะไม่มีละครพร้อมกันเพราะว่าจะต้องมีหนึ่งคนที่คอยอยู่บ้านดูแลลูกสาวทั้งสองคนโอ้โอเคหวานก็เพิ่งรู้นะคะว่าคุณถังเยี่ยนมีลูกสาวสองคนแล้วตอนแรกได้ยินว่าหนึ่งคนใช่ไหมคะเอาละค่ะแต่ว่าข่าวในในนี้นะคะในซีน่าเขียนว่ามีลูกสาวสองคนซึ่งก็น่ารักมากๆเลยนะคะพวกเธอก็จะต้องมีหนึ่งคนที่อยู่บ้านแล้วก็คอยให้เวลาค่ะประเด็นนี้ก็สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพวกเขาหลังจากแต่งงานกันแล้วเนี่ยหัวใจของหลัวจิ้นนั้นก็ยังคงอ่อนโยนแล้วก็มีความสนิทสนมแล้วก็ดูแลภรรยาคือปฏิบัติต่อถังเยี่ยนแล้วก็ลูกสาวทั้งสองของเขาในฐานะเจ้าหญิงจริงๆเลยนะคะโอ้โหชื่นชมเลยนะคะเนี่ยเรารู้ว่าสิ่งที่ผู้หญิงต้องการมากที่สุดเมื่อพวกเขาให้กำเนิดบุตรก็คือความเป็นเพื่อนแล้วก็ความสะดวกสบายค่ะทีนี้ในวันที่ถังเยี่ยนให้กำเนิดลูกนะคะหลัวจิ้นก็ได้อุ้มลูกสาวของเขาไว้ในอ้อมแขนของเขาอย่างระมัดระวังไม่กล้าแม้แต่จะนอนหลับไปสักเล็กน้อยเลยนะคะแล้วก็ไม่ไม่กล้าที่จะปล่อยให้ลูกของเขาร้องไห้เลยค่ะเขาจะคอยอยู่เคียงข้างถังเยี่ยนเสมอเพื่อให้ภรรยาของเขานั้นรู้สึกปลอดภัยนะคะนอกจากนี้เรายังรู้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของถังเยี่ยนแล้วก็ลัวจิ้นคือจับมือกันในที่สาธารณะอยู่เป็นประจำแล้วก็ให้ความสนใจคือสายตาของพวกเขาสองคนนะคะก็จะมีซึ่งกันและกันอยู่อย่างเช่นสายตาของถังเยี่ยนก็ไม่เคยที่จะละสายตาออกจากหลัวจิ้นได้เลยนะคะส่วนหลัวจิ้นเองก็เช่นเดียวกันมักจะหันไปมองนะคะมองถังเยี่ยนอยู่ตลอดเวลาค่ะ <laughs> ปฏิกิริยาของทั้งคู่นะคะก็คือถ้าไปไหนด้วยกันอยู่ด้วยกันก็จะมีรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขาอย่างสว่างไสวดวงตาก็โอ้โหใสสว่างค่ะซึ่งเป็นรูปรักที่แสดงความรักแล้วก็จิตวิญญาณของกันและกันอยู่เสมอนะคะเรารู้ว่าหลังแต่งงานแล้วถังเยี่ยนก็มุ่งเน้นไปที่ครอบครัวในขณะที่หลัวจิ้นก็กำลังถ่ายทำละครอยู่ข้างนอกทุกครั้งที่เขากลับมาบ้านหลังจากการถ่ายทำเนี่ยเขาก็จะพยายามใช้เวลากับภรรยาแล้วก็ลูกๆของเขา แต่ครอบครัวนะคะ คนสองคนมีความเพลิดเพลิน แล้วก็มีความแชร์ความหวานให้กันและกันค่ะ ถึงกับมีชาวเน็ตจีนบางคนก็อุทานว่าเนี่ย ให้ฉันเห็นการแต่งงานที่แท้จริง นั่นคือเหมือนกับ น้ำมันกับเกลือที่มีความเป็นเพื่อนกันอยู่เสมอ เอ๊ะ <laughs> ต้องโทษเด็กเจเนรีนะคะ น้ำมันกับเกลือใช่ไหมคะ ต้องมีความเป็นเพื่อนกันอยู่เสมอ อันนี้เขาเปรียบเทียบนะคะ <laughs> เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆเข้าใจเรื่องราวของคำเปรียบเทียบจีนอันนี้นะคะ อธิบายให้แอดหวานฟังหน่อยละกันนะคะ อะไรคือคู่ตูดาหงันระหว่างน้ำมันกับเกลือค่ะ <laughs> เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ซึ่งมันเริ่มต้นการจั่วหัวด้วยการเรียกแขกมากๆเลยนะคะ เขาพาดพิงไปถึงคู่ของซุนอี้ที่เพิ่งเลิกลากันไปจากนั้นก็มาพูดถึงคู่ที่แบบหวานแหววทั้ง ทั้งในจอแล้วก็นอกจอจริงๆนะคะสำหรับคู่ของคุณถังเยี่ยนแล้วก็คุณหลัวจินค่ะ เรียกได้ว่านะคะก็คือเป็นหัวข้อที่เรียกแขกแต่ว่าเนื้อด้านในนะคะก็ก็ถือว่าดีทีเดียวค่ะ เป็นเรื่องราวสร้างสรรค์นะคะ เขาอาจจะแบบเปรียบเทียบมั้งเนาะเปรียบเทียบเหมือนกับว่าชีวิตแต่ละคู่มันไม่เหมือนกัน แต่ถ้าได้รู้จักกันมาก่อนนานๆ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็ให้อภัยกันจริงๆ ไม่นอกใจกันให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวที่แท้จริง ซึ่งมันเป็นแก่นแท้ของการแต่งงานนั่นเองค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวที่แอดวานสรุปมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ มีใครบ้างเอ่ยเป็นแฟนคลับของคุณหลัวจิ้นแล้วก็คุณถังเยี่ยนนะคะ คงจะยิ้มแก้มปริเลยละสิแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ชีวิตของแต่ละคนนะคะ มีทางเดินเป็นของตัวเองนะคะ ทุกคนต่างก็เลือกทางที่ดีที่สุดให้กับตนเองอยู่แล้วนะคะเอาละค่ะหวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็อยากให้หวานทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาบอกหวานได้นะคะ เดี๋ยวหวานจะทยอยจัดให้ค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ